เก้านาฬิกาพอดีเลยนะครับ นี่คือพื้นที่ ปลูกป่า ของพวกเราในวันนี้เครือข่ายจักรยานภาคตะวันออก จังหวัดชลบุรีนะครับลูกๆของพ่อ ได้มา ปลูกป่าถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า ในวันพระราชสมภพ ห้าธันวา ห้าธันวาคม นะครับปีนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ ตั้งแต่ผมจำความได้ นะครับตั้งแต่เป็นเด็กก็ได้ยินแล้วนะครับห้าธันวาวันพ่อ แห่งชาติห้าธันวามหาราชนะครับ นี่คือพื้นที่ปลูกป่า ของพวกเราในวันนี้ที่หน่วยพิทักษ์ป่าเขาช่องลม ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่มาปลูกป่า ถวายเป็นพระราชกุศล ให้กับพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าในวันนี้ด้วยกันนะครับ ด้วยจิตบริสุทธิ์ ด้วยจิต ที่ สำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ ที่มีต่อ พ่อของแผ่นดิน พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับ ลูกๆได้น้อมนำ ปรัชญาหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อ ไปดำเนินชีวิต และได้ร่วมกัน ปลูกป่า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ให้กับพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ ขอบคุณพี่สมชายจากเพิงมาแงนจากฉลามเท่านะครับที่ตอนนี้ ก็กำลัง รดน้ำกล้าไม้ที่เพิ่งปลูก นะครับ นี่คือพื้นที่ ปลูกป่า ประมาณหนึ่งงาน
แม่เนี่ยยากคุมโคนอย่างดีเลย
กับ ต้นกล้า สี่ชนิดนะครับมียางนาพะดุงพยุง ประดู่
ถ้าพดุงต้องไปหาหมอแล้วพี่โต
และพยอม นะครับ <laughs> ขอให้โตเป็นผืนป่า ที่อุดมสมบูรณ์ ยังประโยชน์ให้กับ สิ่งแวดล้อมโลกและสัตว์ป่า ในพื้นป่า เขาช่องลมแห่งนี้นะครับ